อ้าวเจอแม่น้องอาร์มพอดี กำลังทำอะไรแม่
เตรียมเสื้อผ้าไปขายเตรียมเสื้อผ้าไปขายตอนเที่ยง
อ๋อ ขายตอนเที่ยงนะ
ใช่
เพราะ
เสื้อผ้ายังขายไม่หมดเลยเยอะ
ยังยังไม่หมด
เหลือเยอะอยู่
วันไหนเจอฝนก็ไม่ได้เอาไปนะ
ใช่คัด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 
ยังเหลือนะตัวสวยๆเลยครับนี่พม่า พม่าชอบเลยนี่ สวย อ่า
น่าสวย
ก็สวย
น่าก็ชอบ แฝงไว้
คัด
ลายลายแต่เยอะอยู่ลายแขนยาว
อันนี้ซักแล้วเนาะ ซักแล้ว เกงเนี่ย
นี่แหละ
เดี๋ยววันนี้ น้องอาร์มเขาจะไป ไปตอนเที่ยง
ใช่
ไปตอนเที่ยงกับตอนบ่าย นะไปสองรอบวันนี้ เพราะว่า ผมไปนัดคนเดียว
แขนยาวๆเนี่ย
นี่ นี่
พม่าชอบ
โอ้วันนั้นเห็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 นไป ขายวันแรกกันลุมกันเลยขายได้กี่ตัวนะ
ใช่ ได้
ได้สิบ
สี่
สิบกว่าตัวแล้ว
สิบกว่าตัว
สิบกว่าตัว
มันไม่เกือบยี่สิบตัวแหละ
นะ
ขายตัวละยี่สิบบาท
เห็นโทรมาบอกว่า ขายพม่าลุมกัน
ยี่สิบยี่สิบ แต่บางตัวก็สิบบาท
แม่เขาขายไม่แพงอะสิบบาท
ถ้าอย่างเงี้ยยี่สิบบาท
ถ้าตัวสวยๆคัด
พวกเนี้ยสิบบาทสิบบาท
กระสอบหนึ่งก็คัดได้ไม่ สวยๆได้ไม่ค่อยเยอะนะ
เอาดูที่มันแบบ
อืม
ดีๆ สวยๆ
เดี๋ยวไป ไปเที่ยง กับรอบเย็นนะรอบเที่ยงกับรอบเย็น
ต้องเลือก
วันวันนี้แม่น้องอาร์มไปรอบเที่ยงรอบเย็นหน้าโรงงาน ไปสองโรงงาน เพราะวันนี้เขาเขาไม่ได้ไปนัดวันนี้
ต้องเลือกเอา เลือกเลือกขาย
ใช่เขาไม่ได้ไปตลาดนัด ผม
ก็ขายดีนะมือส่งอ่ะ
พ่อไปขายขนมคนเดียวที่ตลาดนัด อืม
แต่ขายดีนะ คนนิยมมือส่งกันพักนี้
อืม
ไอ้แฟนเนี่ยมา
อืม ของถูกของถูกนี่พม่า
เดินมาเลย เดินเดินมาเลือกเลย
ชอบ เฮ้ยตัวนี้สวยนี่
เดินมาเลือกเลยยี่สิบบาทยี่สิบบาท
เอออันนี้ตัวนี้ขายเท่าไหร่นี่
อันนี้สิบบาทแต่พวกเนี้ยสิบบาทอันนี้ยี่สิบ
ยี่สิบบาทโอ้โหนี่สวยมากเลยเนี่ย
แม่จะคัด แม่จะคัด
เฮ้ยน่าจะขายยี่สิบแล้วเนี่ยนี่นี่
ใช่คัดคัดคัด
ตัวนี้ น่าจะขายยี่สิบนะ
คัดหมดเลย ต้องเลือกเอา อย่างนี้อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็สิบบาทเนี่ยสิบบาทจะขายดีคล่อง พวกเนี้ยแม่ไปถึงแม่ก็แฟนแฟนแฟน
เฮ้ยตัวนี้ก็สวยนี่เฮ้ย มันเสื้อเราเลยตัวนี้แบบนี้
แฟนลาวแฟนลาว
นี่สีเดียวกับเสื้อเราเลยนี่
แฟนลาวแล้ว
ตัวนี้สวยว่ะ
สวยปะ แขวนราวเอา พอเย็นกลับมาก็ขยำขยุ่มขยุ่มใส่มาเลย
โดนฝนนะ
ใช่
โอ้โหเหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ค่ะเหลือแต่แขนยาว ยาว
แขนยาว
เนี่ยถ้าสิบบาทแล้วออกดีขายดี
สิบบาทก็พอ
ใช่
เดี๋ยวให้ให้ให้มันหมดไปเป็นชุดๆ
ใช่ ถ้าสิบบาทแล้วขายดี
เดี๋ยววันนี้ไม่
ขาย
วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายเงาะวันนี้ไม่ได้ไปเอาเงาะ
ขายไวขายคล่อง
วันนี้ไม่ได้ไปเอาเงาะ
ขายลาบ
สาย ไป
ใช่
ไปตัดกฐินมา สายเช้าไปตัดกฐิน
มีเยอะ แต่ก็มีแฟนแฟนแฟนไว้
กางเกงไหมนะกางเกงไง
เกงก็มี
โอ้นี่กางเกง ไหนดูดูดูกางเกงนี่ดูตัวนี้ดินี่ตัวที่มีซิปนี่ดูมันจะสวยๆป่ะ
ตัวนี้ก็ดี
สวยไหม
ค่ะ เนี่ย
นี่ โอ้นี่ก็สวยนี่ผู้หญิงอะกางเกงผู้หญิงเนาะ
แล้วถูกถูก ผู้หญิง เนี่ยเหมือนกัน
ผู้หญิงอ๋อ
พวกกางเกงดีดี
โอ้นี่นี่ทรงพม่าเลยนะนี่นี่ตัวตัวนี้ก็สวย
ใช่ อันนี้พวกนี้จะเป็นแบบยีน เนี่ยยีน
โอ้ดี
ดีดีหมดเลยค่ะ
ไอ้พวกนี้
เป้าเป้าดีต้องต้องเลือก
พวกนี้ซักซักหมดแล้ว
ใช่ นี่ก็ดีลายลายดี จะคัดคัดเอาไว้ แม่จะนั่งคัดดูก็ ส่งนักเรียนเสร็จเรียบร้อยก็กลับมามานั่งคัด ถ้าวันไหนจะเอาไปขายก็ต้องมานั่งคัดก่อน
แยกๆไหมเอาตัวสวยๆไปนะ
ใช่
คัดเอาตัวสวยๆไป
มันไม่สวยอย่างนี้ก็ตีสิบบาท
นี่สิบบาทใช่ไหม
พวกลายๆเนี่ย
นี่สิบบาทสิบบาทก็คุ้ม
ใช่ สิบบาทสิบบาท
พม่าใส่เล่นได้
บางคนก็เอาสองตัว
แต่พม่าชอบนะครับ นี่
บางคนก็เอาสองตัวสามตัว
นี่มัน มันรู้สึกเป็น เสื้อผ้า ทรงพม่าหมดเลยนะ <laughs> รู้สึก แต่ถ้าเป็นคนไทยกัน แต่ถ้าอย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็สวย
ใช่
ทรง นี่ก็สวยอยู่
สวยไหม
ถ้าผู้หญิงเขาก็ว่าสวยนะ
เยอะพวกลายๆพวกลายๆเยอะ
ถ้าบางคนเขาก็ว่าสวยนะแต่
ใช่
เราไม่ชอบหรอกคออย่างเงี้ย คอของกว้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็อีกสีหนึ่ง
ตัวนี้ก็สวยครับโอ้โหนี่
ตัวเล็กๆค่ะ
โหนี่สวยเลยนะนี่ โอ้ถ้าใส่ได้เอาเลยนะนี่
อันนี้ก็สวย
นี่ ชอบด้วยลายสก๊อตเนี่ยชอบ
พ่อเขาชอบใส่ลายสก๊อต
ชอบใส่ เสื้อแขนยาวนี่เดี๋ยวใส่ทำงาน
เยอะค่ะ ยังเหลือสองกระสอบ
ใส่ขายของได้
สองกระสอบ ส่วนมากจะลายเยอะ
เออลายๆเยอะ
พวกเนี้ยพวกเนี้ยลายลายเยอะ
นะ
แม่ก็จะไปแฝงไว้อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวก็ต้อง
บางวันก็ไปคู่กับโดนัท
เดี๋ยวติดกระดุมด้วย
ใช่เนี่ยตัวสิบบาทสิบบาท วันนั้นก็ขยุ่มขยุ่มขยุ่มใส่ถุงเลย เยอะเยอะค่ะยัง ขายเรื่อย
ในวันนี้
ๆต้องขายเรื่อย
ที่ แม่น้องอาร์มเขาเรียกไปวันนี้ เพราะวันนี้ เงินเดือนพนักงานออกครับ
ๆใช่
<laughs> เงินเดือนพนักงานออก
จะจะขายดีเพราะเงินเดือนออก
ใช่ เงินเดือนเนี่ย วันนี้เงินเดือนออก ก็เลย เขาจะหยุดนัดวันนี้ ก็เลยจะไปขาย ขายเที่ยงขายบ่ายเลย ขายอยู่ยาวเลยไปตั้งแต่เที่ยง ไปเที่ยงอยู่ยาวถึงเย็นเลย นะ วันนี้เขาจะไปอยู่นู่นเย็น
ตัวนี้ก็สวย
แต่ช่วง สักสามโมงครึ่งก็จะวิ่งไปรับน้องออมน้องอิ๋วก่อน
ถึงจะได้ไป
ก็ของก็ทิ้งไว้ที่นั่นหน้าโรงงานนะฮะ
ถึงจะได้ไปหน้าโรงงาน
นะ ของทิ้งไว้นะ
อย่างนี้สิบบาทสิบบาทมันก็ไม่ไม่ไม่แพง
ก็จะไปรับน้องออมน้องอิ๋วที่โรงที่โรงเรียนไม่ไม่แพงสิบบาท
สิบบาทแม่ตีละสิบบาท
ใช่
ถ้าดีๆก็ที่ยี่สิบ อย่างนี้สิบบาทสวยนะ
นับสวยนะ
ใช่ ผมมาก
วันนี้เงินเดือนพนักงานออกก็
ด้วยลายลายอย่างนี้
คิดว่าจะ ขายได้ดีนะ
ได้ได้อยู่
ใช่
นะ
เอาเสื้อผ้าไปขายต้องต้องเรียกวันไปฮะ ถ้าไปวันแบบ
ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ไป
อะไรนะ เออถ้าฝนตกนี่ ไม่ได้เลยเสื้อผ้าเนี่ย
ใช่
ต้องเรียกวันไปแต่วันนี้รู้สึกอากาศจะดีฝนไม่ตกแน่นอน
นี่ อันนี้บางนะเนี่ยบางแล้วก็ลาย
วันนี้ฝนตกแน่นอน
บางเย็น
เดี๋ยวคัดก่อน
ได้ได้ พนักงานเขาจะชอบนี่
สิบกว่าตัวขึ้นก็ดีแล้ววันนี้ฮะ
ใช่
แต่คิดว่าวันนี้ขายดีฮะเงินเดือนพนักงานออกเนี่ยวันนี้
ได้เยอะได้เยอะ
อ่าได้เยอะ ไม่ต้องอามเขาเลยเรียกไปวันนี้
ว่างๆแม่ก็จะ
วันนี้ วันนี้ก็หยุดนัดไปผมไปคนเดียวครับตลาดนัดขายขนม
ใช่ใช่
นักอามก็เอาขนมไปขายด้วยฮะไม่ได้ขายแต่เสื้อผ้าครับขายขนมด้วย
ใช่ ขนมด้วย
ขายขนมแผงหนึ่งเสื้อผ้าแผงหนึ่ง
เสื้อด้วย
เพราะเสื้อผ้าไม่ไม่ยุ่งยากฮะ
ถ้าแสนลายจะสวย
พนักงานเรียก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 เขาแล้วก็จ่ายตังค์แค่นั้นแหละ <laughs>
ใช่
เดี๋ยวให้ให้ให้น้องออมน้องอิ๋วไปขายด้วยนะ ไปรับที่โรงเรียนก็ให้ไปขายช่วย
อันนี้ก็สวยนะ
นั่งงานอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะหลังบ้านนี่อ่า
อันนี้ นี้
นะ
ลายลาย ใช่เลาะชายคลองไป
ได้เราใช้ฟองไป
เลาะชายคลองไปก็ถึงแล้ว
เดี๋ยวแม่น้องอาร์มเขาคัดก่อน
สวยงาม